สู้ไหม ไม่ แม่ฟังอยู่คิดถึงหน่อยนะ หนูขอสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดี วันนี้นะคะวันที่ 14 ค่ะ เรามาซ้อมขบวนกันนะคะเพราะจะขึ้นดอยวันที่ 18 นะคะ คนนี้นะคะ ใส่ทรงเอมาค่ะ
แม่แม่สอนให้นั่งพับเพียบ
อุ๊ย
เป็นคนเรียบร้อยตั้งแต่กำเนิด
เจอแล้วสุเทพอยู่ไหนครับยกมือหน่อยครับ โอเคครับ อันนี้เป็นพี่เบลีนะครับ
ไม่มีใครเก่งเท่าใครแล้ว
อูโนลาลาลาจองจองเธอนั่นอยู่นี่อ้าวเธอนั่นอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้น มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
วันนี้วันที่ 15 ค่ะ มาซ้อมวิ่งวันที่สองค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะก่อนที่เราจะไปเดินซักซ้อมในการขึ้นดอยกันในวันเสาร์นี้เนาะก็วันนี้นะก็มีโชว์พิเศษนะคะจากคณะผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์ของเรานะคะก็
วันสุดท้ายของการซ้อมขึ้นดอยค่ะ วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันศุกร์ไม่มีซ้อมค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปให้ดูนะคะทุกคน
วันนี้นะก็จะมาโชว์
ตอนนี้เรากำลังฝึกเดินนะคะ walk walk ค่ะ เจ้าหญิงหันหน้ามาหน่อย อุ๊ยรู้ตัว อุ๊ย แรงเกิน เปิดไฟให้เจ้าหญิงปะเนี่ย <laughs> จ้าอันนี้คือหลังจากซ้อมวิ่งนะคะ
ไม่วิ่งไม่ขึ้นแล้วหนักขามาก
สู้ตายนะคะ
สู้ตายค่ะ ตายแล้วเหลือแต่สู้
อุ๊ย อันนี้ข้าวเช้าของเรานะคะ ข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็ไข่ต้มค่ะ อร่อยไหมคะฟิล์มกินแล้ว
แห้งมากค่ะ
อุ้ยแรงเกิน
หมายถึงอะไร
อร่อยไหมคะ
จะไปทำนาแล้วลูก
ปะ
อยู่กับว่า
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงตีห้าห้าสิบห้านะคะ พร้อมหรือยังคะจะไปพิชิตดอย อุ้ยแรงเกินคนเหนือค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเริ่มออกเดินทางแล้วค่ะ
คยองชี
อุ้ยมีแสงแล้วหน้าสวยเลยอ่ะ ดูสิ ทุกคนบอกมือหน่อย
คือ สีบานเย็น สีม่วง และสีชมพู เสมือนการนำเอาดวงดอกไม้ และมวลบุปผามาถวายวันทาแด่องค์พระธาตุเจ้าดอย
หลังจากวิ่งออกหน้ามอได้แป๊บหนึ่งนะคะสภาพเหนื่อยมาก อุ้ยไม่มีแรงถือกล้องแล้ว แต่ละคนคือแบบ แถวเราหายไปเยอะมากเลยค่ะ
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มขึ้นดอยของแท้แล้วค่ะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
หายใจไม่ทัน ก็คือบรรยากาศของเกาหลีน้อยนะคะ อนุบาลเกาหลีน้อย
เกาหลีกี่เหลา
เกาหลีน้อยไม่ใช่ผีน้อยนะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะโบกมือหน่อยค่ะ เกาหลีน้อยจะถึงดอยกี่คนนะคะ มาดูกันเนาะ อีกสิบโลนะคะ ตอนนี้
เพิ่งผ่านมาโลเดียวเองค่ะ
ว้ายเหนื่อยมาก หน้าเหมือนพ่อ
มึงกูเหมือนผู้ใหญ่บ้านมากเมียผู้ใหญ่บ้าน
อีกสิบโลสู้ไหมคะ แผ่วมาก เอทูโยวันเกิดใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ
ประธานหมู่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะใครเกิดวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อีกแปดโลค่ะ แนทบอก อาจารย์เหนื่อยไหมคะ อาจารย์เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมแค่คุณ
แล้วรันตัวสูงสุดด้วยนะประเด็น
ได้อยู่ ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าร้อนชิบหายเลย
ยาดมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใครจะขึ้นดอย
힘들어요.
อาปากเหมือนตุงตุงเฮอามาก็เหมือน 너무 귀여워ฮิสุฮิสุชาลันดา ตอนนี้พักแล้วค่ะเนิร์ด
นะหนู หนูลูก
ว่าน
ไม่ไหวอ่ะ แต่ฟิลเตอร์ยังช่วยเราอยู่ แตกไว้นะ
นอนกลาง
นอนกลางเขา มึง
เพื่อนนะคะ ไปพักมาได้อะไรกลับมาคะ
เขามาขอแลกเฉย
อุ้ยแรงเกิน เขาแลกผ้าคาดกันส่วนเพื่อนกูนั้น
แลกชีวิต
ชีวิตแรกชีวิตค่ะ
ชื่ออะไร
ถึงจุดแจกของแล้วค่ะ เอาหมดไม่สน
เอาหมดไม่ได้เอากระเป๋ามา
อุ๊ย เอาหมดค่ะ
ไปซ้ำไหมคะ
โอ้ยคนนี้สวย ให้น้ำกินหน่อยให้น้ำกินหน่อยจะได้สวย
อุ้ย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
อะไร
sunscreen ค่ะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
ใช่ค่ะทาหน้าได้ค่ะ
ถ้าถามว่าขึ้นดอยได้แล้วนะคะ ได้จิบน้ำค่ะ ลองมาทุกรสละ
ได้ของฟรีค่ะ
ไหน ดูน้ำดูสิ กินมาทุกยี่ห้อ สปอนเซอร์ใดๆ อาจารย์คะไม่เดินแล้วเหรอคะวิอาจารย์มาเดินแล้วค่ะ รู้สึกว่าหิวข้าวมากเดินหิวข้าวไหม
หิว
ตอนนี้เราถึงจุดพักกินข้าวแล้วค่ะ จะบอกว่าหิวข้าวมาก จะกินกี่ห่อคะห่อเดียว
เพราะว่ามัน
อิ่มใจอะต้าเหนื่อยไหมไม่ใช่ต้านี่หว่าขอโทษค่ะอีนี่เหนื่อย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะทำกรรมอะไรไว้
นี่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
จะกินข้าวกี่ห่อ
ห่อเดียวก็พอ
โอเคมองเปิดให้หน่อย
กล่อง กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มหนึ่งศูนย์หนึ่ง เปิดให้หน่อยเจ้า
อุ้ย
กูอยากกินข้าว โอเคได้ข้าว ดีละ
ผัดกะเพราไหม เอาใช่ไหม
เอามึงเป็นอะไร
มีแต่คนอยากเล่น เหมือนมึงอะ
อ๋อ สามโลนี่มันนานแค่ไหนวะ
นานเพราะที่จะทำให้มึงเหนื่อยได้
อีกสามโลเท่านั้นค่ะ สามโลเต้าอั้นนะคะ นี่ทำไมทำอย่างนี้ขึ้นรถเฉย
ลงไหม
อีกหนึ่งโล
เจนอีกหนึ่งโล
อีกหนึ่งโล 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 อีกหนึ่งโลยืดอีกค่ะ ยืดเส้นยืดสายก่อนขึ้นโค้งสปิริต อันนี้คือสีหน้านะคะ ก่อนขึ้น หลังขึ้นจะเหลืออีกคน
ใกล้ละ
ทุกคนเก่งมากเลย สิบสามโลเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะสิบสามโลเลยนะ เก่งมาก สิบสามโล เกือบแล้วเกือบแล้วเนาะเนาะเกือบแล้ว อีกโลเดียวอีกโลเดียว สู้เว้ยจะสู้กรี๊ดจะไปแล้วค่ะ
เอ๊ะ
จะขึ้นโค้งสปิริตแล้ว เจ๊อย่าวีนะคะ เห็นดอยด้วยไหมคะทุกคน มันสูงมากเราต้องวิ่งกันขึ้น วิ่งกันขึ้นถอยวิ่งกัน
โอ้
โอ้ฝากคลิปนี้ถึงแม่นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกวิ่งไปแล้ว
ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา pimind บอกไป
รักแม่
ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ
รักแม่มากนะคะ รักแม่ที่สุดในโลกเลย ถึงแล้วค่ะ ไป
อ้าวนึกว่าขึ้นไปแล้วนะ ไปพักมา เหนื่อยมากทุกคน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูบันได อันนี้คือบันไดที่ต้องเดินขึ้นนะคะบ้าดไกลมาก หอบเลยทีนี้
นะครับกรี๊ดออกมาได้นะครับ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ยังไม่ตาย
เกือบละ
บันไดคือแบบ กี่ขั้นคิดว่า
พันถึงวะ
ร้อยได้ไหมอุ้ย
ร้อยเกิน
โอ๊ย
ไปถึงเกินร้อยอ่ะ อย่าลืมขอพรเนาะ
ได้ ขอพรค่ะ
เราไม่ถ่ายกันแล้วนะ เดี๋ยวรบกวนลงเลยนะลูก รบกวนลงเลยนะ รบกวนลงเลยครับ
เดินลงแล้วค่ะ
เที่ยงลงไปเลยได้ปะ
ได้